ตับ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  ตับตับตับ ตับตับตับ โอ้ย ฟอกกี้ ฟูฟอก ฟอก เฮ้ย ตื่นมาก็ได้หรอก สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยตื่นบ้างดิ นอนทั้งวันเลยว่ะ กลางคืนไม่หลับอ่ะ เพราะจะไม่ได้เล่นเกมมันนะกลางคืนอ่ะ เดี๋ยวกลางคืนไม่ได้เล่นเกมก็ดีอ่ะ ฟอกเอ้ยฟอกเอ้ยฟอกเอ้ย ฟอกเอ้ย สวัสดีครับ โฟกกินเบียร์ไหมลูก กูจะพูดยังไงกับมึงดีวะ กูลองบาลาชู โฟกโฟกโฟก เด็กกระโฟก ไอเด็กกระโฟก เด็ก โฟก มีคนถามกินเบียร์เปล่าเราบอกกินเลยนะ แล้วก็ ให้ยิ้มยิ้มมาเนี่ยเด้อ ยิ้มยิ้ม กินเลย บอกกินแล้วก็ซื้อมา แล้วก็แอบไว้เดี๋ยววันหลังพ่อกินเอง โป๊ก เอ้ยเอ้ย วันนี้อย่าลืมนะครับไปตามเชียร์กันได้นะครับน้องปาร์คนะครับ <laughs> อย่าลืมไปตามเชียร์น้องปาร์คได้นะครับ มีเพื่อนนั่งกินแล้วพอมีเพื่อนนั่งกินแล้ว กินเบียร์ด้วยกันได้กินเหล้าด้วยกันได้ แต่ถ้าเชียร์ทีม ถ้าเชียร์คนละทีมกันบอลเชียร์คนละทีมกันแล้วกินด้วยกัน จะต่อยกัน เนี่ยลุกไปเบาวิทยุมารอบหนึ่งแล้วอะ เพลงแต่ละเพลงบางระจันอย่างนั้น จะปลุกใจลูกกูไปไหนวะ ขุนรองประหลัดชูอย่างนี้ เดี๋ยวลูกลุกมาต่อยผม เลี้ยงเองเลยครับก็เลี้ยงเองครับ เลี้ยงบ่อยครับ เก่งมากจะต่อยกับลูก ผมต่อยหมดเนี่ย ทำให้เชียร์แมนยูอ่ะ มีเรื่องเลยอ่ะ คุณแม่เขาอยู่บ้านครับ บิดเสียงดัง ใช่ครับชอบบิด ขี้เกียจแล้วเสียงดังครับ ได้ยินไหมอ่ะเมื่อผมรู้ว่าปิดเพลงมารอบหนึ่งแล้วนะ เบาเสียงอ่ะ สอยกันตูมตาม ฟังเพลงไม่ยอมตื่นเลยพี่โฟก ปาร์ตี้บาร์บีคิวว่าไงครับ ไม่ครับไม่ผมไม่ปาร์ตี้ครับ ผมไม่ชอบปาร์ตี้ครับ โฟกตื่นมั่งก็ได้วะ จะไม่นอนนะ นี่ก่อนผมไฟมาแล้ว นี่ใส่ชุดคุริลินด้วย เห็นไหม โตเร็วครับน้องโฟกพี่รออยู่ครับ เฮ้ย ครับสวัสดีครับตื่นมาเชียร์แมนยูกับพ่อเลยลูก 4 ทุ่มนะครับแมนยู นอนดีจังเลี้ยงง่ายไหมครับก็เลี้ยง ก็ง่ายหน่อย ไม่ค่อยดื้อมากครับ ข้างบ้านผมมีเด็กอยู่อีกคน สองคนน่ะ เมื่อกี้นี้ไปรวมตัวกันที่สวนผมอ่ะ3 คนเลยเด็กเกิดปีเดียวกันเลย แล้วเป็นผู้ชายหมดเลย3 คนเลยครับ เมื่อกี้นี่ บางระจัน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โฟกตื่นแล้ว โฟก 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 เอาดิ เอาดิ มีเรื่องจนได้อ่ะ บัวลอยก็มาครับ เพลงบัวลอยก็มาครับ ใครก็จะไปมีเรื่องกับใครว่าเปิดเพลงเนี่ยผมเปิดวิทยุนะเว้ย ได้ยินเสียงไหมอะเพลงบัวลอย เดี๋ยว มีแก๊งแล้ว ก็น่าจะใช่ครับเพราะว่า คนที่เขามีลูกอ่ะคือคนหนึ่งอ่ะเป็นน้องสาว ข้างบ้านผมและอีกคนหนึ่งก็เป็นเพื่อนผม ซึ่งเขามีลูกอยู่ก่อนแล้ว สามคนอ่ะ และอันนี้เขามันมีลูกเล็กอีกอ่ะ เป็นสี่คนแล้วคนนี้เป็นผู้ชายเหมือนกัน คือ แล้วคนนั้นอ่ะเป็นแบบเป็นเพื่อนที่โตกันด้วยกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะเล่นด้วยกันมา ผู้ชายอ่ะ บอกว่า ให้คอตรงๆเหรอครับ บอกเบาๆหน่อย เออ เขาชอบนอนคอเอียงอ่ะ อ่า น่าเรื่องมากเกี่ยวกับเด็กผมต้องปลุกใจ ไม่รู้ว่ามันบังเอิญอะไรจังเลยแต่ผมเปิดวิทยุนะ เมื่อกี้มันดังอยู่ บัวลอย น่ารัก เขามีขี้เกียจจะร้องประมาณนี้ครับ ตั้งทีมฟุตบอลเลย ก็ตั้งได้อยู่นะถ้าผมเป็นโค้ชอะ มีทั้งลูก น้ำเพชรลูกเบลเด็กชาวบ้านผมแล้วก็ที่โรงลิเกอะเยอะ ก็หลับสบายเลย เอาผ้าขนหนูหนุนข้างๆอ๋อหนุนที่หัวเหรอครับ คือเขานอนหมอนเนี่ยที่เป็นหลุมๆอ่ะ จมูกโด่ง น้องจะนอนพ่ออย่ากวนครับ นี่แล้วตรงนี้เป็นแผลครับเพราะว่าจิกหน้าตัวเอง มันต่อหรือข้างบ้านเปิดบ้านผมเนี่ยครับเปิดครับ บิดเรียกเนื้อ พก ตื่นมาเต้นบัวลอยดิ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปดีกว่านะเพราะว่า ไม่รู้ ไลฟ์ทำไมอ่ะมันไม่มีคอนเทนต์นะครับ น้อง เหมือนเจ้าขาเลย กลางวันก็คือไม่นอน ใช่ครับกลางคืนไม่ค่อยนอนครับ ก็ไม่รู้นะเพราะว่า ไปเล่นลิเกไม่ค่อยได้เจอตอนกลางคืนนะครับ ผมจะนอน แล้วก็อยากให้ตื่นนะเพราะว่ากลางคืนจะได้แบบแบ่งไปหลับกลางคืนบ้างฮะ เราก็จะได้มีเวลาเล่นเกม เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาก็หลับ เจ้าขา เจ้าขา เจ้าขาไปงาน แต่งงานกับคุณแม่ครับ แม่ น้องไปเขาอยู่ที่บ้านครับแม่อยู่ที่บ้านครับแล้ว ขอเป็น FC น้อง แทนพ่อนะครับ น้องฝ้ายไม่เจอกันนานเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์นุนะครับ ฝากไป เป็นนักฟุตบอลทีมอาจารย์ด้วยนะ ดังเดาวาลินทายิ้มกับแม่สื่อแล้วครับพี่โฟก เสียงอะไรวะ อยู่ที่บ้านอ่างทองครับ โอเคนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนอ๋อ พอมา โตแล้วเดี๋ยวสอนเตะบอล คือถ้าได้ skill ผมไปอ่ะก็คือว่าต้องมีฝีเท้าอยู่บ้างอ่ะ เพราะผมเล่นฟุตบอลนะครับมันสมองนะครับแน่คุยอีก เป็ด <laughs> อยาก จับคอน้องหน่อย เขาเนี่ยเขาชอบนอนมันชอบนอนเอียงอย่างเงี้ยโฟกอะ โฟกเลย เอามาเลี้ยงครับวันนี้ครับ เพราะ ตื่นเร็วลูกหลับแล้วน้องโฟ ป้าไก่ครับป้าไก่มาเลยครับ จะชวนกินหมูกระทะ น้องนัท ไม่กินครับผมไม่กินรวมกับใครครับ โอเคนะแค่นี้แหละ ผม มี เรื่องต้องไปทำแล้วเดี๋ยวต้องไปจุดยากันยุงอะไรอย่างเงี้ยครับให้หมาแล้วนะครับ ได้ดัดที่ขาน้องไหมครับน้องใช่ไหมครับโกง ดัดไม่เป็นครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับ โอ้ย ขานพ่อว่ะ ยายไม่ลงมาทีอ่ะ พ่อจะไปจุดยากันยุง นี่มันใครวะ กูกลัวนะ ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับไปก่อนนะครับ